Yo yo what's up bro สวัสดีครับทุกคน ผมพูดไทยไม่ได้ถุย วันนี้ผมจะมาเล่นโซนิก สองจุดศูนย์ แล้วก็เวอร์ชันนี้กัน เป็นโซนิกภาคพิเศษก่อนเลยครับ มาเล่นกัน
Three, two, one, go!
ที่ผมเงียบไม่ได้เพราะอะไรนะ ผมต้องใช้สมาธินิดนึง ก็ไม่ต้องใช้สมาธิก็ได้นะ แต่มันผมจะกดพลาดนิดนึง ที่ผมไปไหนมาก็ไม่ต้องบอกเลยไปไปโรงเรียนนะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อ่ะ แล้วตอนนี้หยุดแล้ว เพลงเพลงสั้นๆแหละครับผม ผมจะลองสองคลิปนะครับ ในวันเดียว คลิปโซนิกภาคพิเศษผมจะไม่แจกนะครับ เพราะผมไม่ค่อยแจกไม่เป็นนะ โอ้ชวนนิ้วโป้งด้วยเพื่อนอย่าลืมกดไลค์ สองจุด โอเค จบไว้แค่แค่นี้ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปโซนิก สองจุดศูนย์ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์